สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ หรือการให้คำแนะนำปรึกษานะครับของพี่อเนกนะครับ พี่อเนกเขา ทักแชทเข้ามานะครับในเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับ ทุกๆท่านนะครับสามารถติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ Lifestyle by ยุทธแล้วก็ YouTube เส้นขนานมิจฉาชีพวงเล็บคำว่ายุทธนะครับ แล้วก็ในเพจนะครับเพจก็มีเส้นขนานมิจฉาชีพเช่นเดียวกันนะครับนะติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ ก็พยายามนะครับส่งแชทเข้ามานะครับนะถ้าผมมีเวลาก็จะค่อยๆไล่ดูไล่ดูไปเรื่อยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้อ่านแชทหรือให้ข้อมูลให้คำแนะนำแต่ก็สามารถติดตามได้ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ทุกๆคลิปนะครับสามารถช่วยเราแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับนะผมมาพูดคุยนะครับตอบคำถามของพี่อเนกแล้วกันนะครับ ออของพี่อเนกเนี่ยนะครับ ส่งแชทเข้ามานะฮะคือสอบถามว่า เดี๋ยวดูตามภาพเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงภาพไว้ให้นะครับก็คือเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพทั้งสามตัวนะครับอันนี้คือลูกย่อยของ ของเงินมีความสุขนะครับแอปแม่นะฮะ ทั้งสามตัวนะครับดูตามเลยนะฮะตัวที่หนึ่งนะครับ เอ็กต้าโลนนะครับยอดสินเชื่ออยู่ที่ สามพัน นะครับตัวที่สองนะครับ Cat Health นะครับยอดสินเชื่อก็อยู่ที่ สามพัน เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวที่สามนะครับ Ford Cat นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เรามาไล่เรียงดูนะครับทั้งสามตัวเนี้ยนะครับ ยอดกู้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าได้เงินจริงแล้วเนี่ยนะครับตัวที่ให้ยอดกู้มาตัว สามพัน เนี่ยส่วนมากจะได้คนละ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วตัวที่ สองพันห้าร้อย เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย Ford Cat เนี่ยส่วนมากก็จะได้กันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย แค่นี้เองนะครับยอดเงินจริงเราจะได้เนี่ยพี่อเนกที่จะได้เนี่ย สี่พันแปดร้อย นะครับ หักลบแล้วเนี่ยดอกอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทแล้วใช้หนี้ภายในระยะเวลาแค่เจ็ดวันนะครับฟังไม่ผิดนะเจ็ดวันนะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยค่อนข้างจะทราบดีนะครับว่าพวกมิจฉาชีพให้ได้แค่เจ็ดวัน ซึ่งต่างกับโฆษณาและผิดกับโฆษณามากๆนะครับที่ให้ระยะเวลาเนี่ยเก้าสิบเอ็ดวันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับนี่คือสินเชื่อเถื่อนนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ก่อนนะครับคุยกันตรงนี้ก่อนนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผมไม่ได้สนับสนุนนะครับว่าต้องให้พี่อเนกเนี่ยไปกู้หรือว่าให้ใครหรือคนในประเทศไทยเนี่ยต้องกู้นะครับเพราะว่าพี่อเนกเนี่ยสอบถามเข้ามาเนี่ยถ้าจะกดยืนยันแล้วเนี่ยบิดแล้วเนี่ยจะคุ้มไหมทั้งสามตัวนี้นะครับ ผมตอบได้เลยนะฮะ ใครที่เข้าไปยุ่งกับสินเชื่อมิจฉาชีพนะฮะไม่คุ้มแน่นอนครับ อย่างน้อยๆต้องมีเดือดร้อนนะฮะคนรอบข้างแน่นอนไม่ใช่เฉพาะตัวเราเดือดร้อนคนรอบข้างนะครับหน้าที่การงานด้วยซ้ำนะครับพี่เขาสอบถามมาว่าเนี่ยถ้ากดยืนยันแล้วบิดจะคุ้มไหม ผมตอบอีกข้อหนึ่ง ถึงคุณจะกดหรือไม่กดยืนยันถ้าคุณให้ข้อมูลหลักฐานนะครับของคุณไปแล้วเนี่ยที่มันสำคัญเนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศไทยที่ผมเจอและมีประสบการณ์นะครับมันโอนเข้าให้คุณเลยนะครับไม่ต้องรอคุณกดยืนยันด้วยซ้ำ อ่ะเรื่องจริงครับมีจริงอยู่แล้วครับ อ่าหลายๆท่านสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับใครที่ยังไม่ได้กดยืนยันแล้วเงินโผล่เนี่ยมียังไงก็ต้องมีนะครับคือตรงนี้ไม่คุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวผมเองผมไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งอยู่แล้วถ้า หลงเข้าไปกดกู้หรืออะไรแล้วเนี่ยแล้วมันก่อให้เกิดปัญหาอันนี้ผมชวนบิดแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนะผมไม่สนับสนุนนะครับคือไม่คุ้มแน่นอนนะครับเดือดร้อนแน่นอนพี่อเนกนะครับถ้าพี่อเนกเนี่ยไม่ได้กดยืนยันหรืออะไรเลยเนี่ยแล้วเงินเข้าเนี่ยอ่ะอันนี้พอช่วยเหลือกันได้นะครับบิดสถานเดียวครับนะก็ฝากพี่อเนกไว้ด้วยกันมันไม่คุ้มแน่นอนครับนะเชื่อผมเถอะนะครับนะฮะไม่คุ้มอยู่แล้วแต่ถ้า พี่อเนกอยากจะลองหรืออะไรเนี่ยมันก็คือนะ เป็นส่วนตัวแล้วแหละนะครับความคิดส่วนตัวของแต่ละคนนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้ไปห้ามอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับเป็นส่วนบุคคลนะครับแต่พี่อเนกก็ต้องดูแลนะครับในส่วนของคนรอบข้างไม่ให้เดือดร้อนถ้าคุณรับได้รับไหวก็แล้วแต่นะครับนะเป็นส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งใครๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็ วิเคราะห์ไปด้วยนะครับนะใช้วิจารณญาณดีๆนะครับว่ามันสมควรหรือเปล่านะครับว่าจะเข้าไปยุ่งกับมันไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมอย่าไปยุ่งจะดีกว่าครับนะยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับกับหลายๆคนนะครับเพราะว่ากว่าจะผ่านมาได้เนี่ยเลือดตาเอ่อเลือดตาแทบกระเด็นนะครับแล้วก็เดือดร้อนกันหลายคนนะครับเกือบจะคิดสั้นก็มีนะครับก็ฝากไว้คิดแล้วกันว่ามันคุ้มไหมโอเคครับยังไงก็ฝากแชร์คลิปด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับ